แป้งใบเตยลูกเกดค่ะ อันนี้ครีมเนยสด อันนี้เผือกมะพร้าว อันนี้ฝอยทอง อันนี้รวมมิตรค่ะ อันนี้มะพร้าวลูกเกด ส่วนอันนี้จะเป็นสังขยาลาวา ช็อกโกแลตลาวา สังขยามะพร้าว นมสด ชาไทย หน้าพิซซ่าจ้ะ
อืม ขนมปังเขาหอมมากเลยนะคะ นุ่มๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่เลยค่ะ โอ้ ว้าว สวัสดีค่ะ อยู่กับหยินในช่อง YinFinFood ค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เรายังอยู่ในบรรยากาศทุ่งศรีเมืองอุดรธานีอยู่ค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นทุกๆปีในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนะคะ และวันนี้นะคะ ทุกคนจ๋าเราจะพาทุกคนนะคะ มาแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้านปังเว่อร์ค่ะ ร้านขนมปังที่อร่อยเป็นขนมปังโฮมเมดของดีจากนนทบุรีนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ เป็นเจ้าดังใน TikTok นะคะ แล้วก็รายการต่างๆนะคะ บนทีวีจ้ะ นี่เลย อย่างเช่น อย่างเช่น รายการแฉก็ไปออกนะคะ ทุกคน แล้วก็แหล่งธุรกิจพารวยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปออกรายการมาแล้วนะคะ นี่เลย แล้วทางร้านนะคะ ก็จะมีเพจ Facebook ให้ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ ว่าชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วช่องทางติดต่อมีเบอร์โทรขึ้นให้ด้วยจ้ะ นี่นะคะ ปังเว่อร์เขาจะขายชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท สี่แถมหนึ่งไปเลยจ้า มีหลากหลายไส้มากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้น่าจะขายดี เขาบอกว่าขายดีก็คือเป็นขนมปังสังขยานะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศการขายภายในร้านนะคะ นี่เลยจ้ะ เขาทำสดใหม่ทุกวันขนมปังเขาเนี่ยนุ่มๆเลยนะคะ ทุกคนขาแล้วที่สำคัญนะคะ ไส้ทะลักด้วยจ้ะ ไส้จุกๆไปเลยจ้า นี่นะคะ แล้วลูกค้าที่มาซื้อเนี่ย ทุกคนก็คือแบบเอาสี่ชิ้นแปดชิ้นไปเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ รายการที่เขาไปออกเนี่ยก็มีเป็นสิบรายการเลยนะคะ เช่นรายการแฉช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ผู้หญิงแจ๋วยกกำลัง แล้วก็ กินเที่ยวกับพระ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่ามีไส้อะไรบ้างนะจ๊ะแม่ค้าช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่ามีไส้อะไรบ้างจ๊ะ
อันนี้เป็นแป้งใบเตยลูกเกดค่ะ อันนี้ครีมเนยสด อันนี้เผือกมะพร้าว อันนี้ฝอยทอง อันนี้รวมมิตรค่ะ อันนี้มะพร้าวลูกเกด ส่วนอันนี้จะเป็นสังขยาลาวา ช็อกโกแลตลาวา สังขยามะพร้าว นมสด ชาไทย หน้าพิซซ่าจ้ะ
อันนี้เราทำที่หลังร้านเลยใช่ไหมคะ
มีเขาทำที่โรงงานแล้วก็มาส่งให้เราขายจ้ะ
อ๋อ มีอะไรกัน signature ของทางร้านเห็นบอกว่าเป็นขนมปังสังขยาใช่ไหมคะโอ้เดี๋ยวเราขออนุญาตดูหน่อยนะคะ
สังขยาลาวา ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ <laughs> อันนี้นะคะทุกคนค่ะ เรามาดูว่าไส้ข้างในจะทะลักสมคำล่ำลือจริงไหมนะคะ นี่เลยจ้ะ อืม ขนมปังเขาหอมมากเลยนะคะ นุ่มๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่เลยค่ะ โอ้ว้าว นี่นะคะ เป็นครีมสังขยาจ้า อันนี้เราขอชิมได้ไหม อืม อันนี้ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือแบบคุ้มมากๆเลย ซื้อสี่ชิ้น แถมอีกหนึ่งชิ้น คุ้มยิ่งกว่าจ้า นี่เลยค่ะ ไส้สังขยาเขาหอมนะคะ อืม คือดีอ่ะ แป้งเขานุ่มนะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันค่ะ ว่าเราจะเอาหน้าไหนบ้างนะคะ เอาเผือกเผือกเผือก ลูกสาวชอบเผือกนะคะ จะเอาเนี่ย ชอบกินเผือกอีกอันอ่ะเอ้ยไม่ใช่นี่ หมูหยองลูกเกดเหรอ ครีมนมสดก็มี สังขยามะพร้าว อ่า สังขยาใบเตย มีใบเตยฝอยทองด้วย แล้วก็ลูกเกด เผือก เผือกมะพร้าว ไส้มะพร้าว อ่ะ ไส้มะพร้าวแล้วกัน อะไรอีก หยองเกด ใบเตยฝอยทอง ใบเตยฝอยทอง แถมเหรอคะ <laughs> แม่ค้าใจดีแถมให้เราด้วยขอบคุณนะคะ ได้นับไหมคะ วันหนึ่งเนี่ยแบบขายพีคๆเลยกี่ชิ้นคะเนี่ย
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เป็นหมื่นๆชิ้นค่ะ
โอ้โห ขายเป็นหมื่นชิ้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะถือว่าแบบว่าปังสมชื่อจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าวันธรรมดาก็หกพันเจ็ดพันชิ้นค่ะ
วันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ก็คือเป็นหมื่นชิ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำกันไม่ทันเลยนะคะ
ตอนนี้ขนมไม่พอกันขายแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีห้าสาขาค่ะ ลงห้าที่มีกำเกษตรกำแพงแสน งานเหลิมตัง แล้วก็มีงานองค์พระ แล้วก็มีที่นี่
คือที่ไปออกงานตอนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แปดริ้วเพิ่งเก็บไปจ้ะ
อืม แล้วออกจากงานนี้ไปงานไหนต่อคะ สาขานี้
สาขานี้น่าจะไปงาน งานอะไรนะ
ยังจำไม่ได้ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรค่ะ
งานฤดูหนาวปากช่องค่ะ
อ๋อ ปากช่องนะคะ ที่ร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ที่ร้านเปิดร้านสิบโมงเช้าค่ะ ปิดเที่ยงคืนจ้ะ ถ้าวันไหนที่คนเยอะเราก็จะปิดประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ
เที่ยงคืนครึ่ง โอ้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ